ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ รถตู้ Toyota Commuter หัวจรวด คันนี้เป็นปี สองพันห้า ครับ เป็นตัวช่วงยาวเครื่อง สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดาพวงมาลัยพาวเวอร์ เครื่องดีหลังคาแต่ง วี ไอ พี รถรับส่งนักเรียนมาก่อนครับ ภาษีปี หกเจ็ด มกราครับจากลูก ต่อรองราคาได้แบบพอน่ารักนะคะ เจ้าของระบุไว้ครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ